แม่เป็ดได้พาลูกๆของ
오리가
ตนเดินทางมุ่ง
새끼를 데리고 가다가 보니까
หน้าไปยังแม่น้ำ ทุกท่านเคยเห็นท่อระบายน้ำอยู่บนถนน
도로가 그 하수구가 있지 않습니까?
ใช่ไหมครับ คันแม่เป็ด กระโดดไปบนถนน
근데 어미가 이제
ลูกเป็ดจึงกระโดดตามลงไป
뛰어내리니까 새끼들이 뛰어내리다가
ทันใดนั้น ลูกเป็ดหลายตัวได้ตกลงไปตามรูท่อระบายน้ำ
철망 사이에 한 두 마리만 남고
เหลืออยู่เพียงไม่กี่ตัว
빠져버리니까
ส่วนแม่เป็ดเอง
어미가
ก็ ไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร
어찌할 바를 모르고
เอาแต่ร้องกับกาบ
계속 이제 꽥꽥거리는 겁니다.
อยู่เท่านั้น ขณะนั้นมีรถสายตรวจผ่านมาพอดีเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจพิจารณาดูท่อระบายน้ำพวกเขา
지나가던 경찰차가 뭔가 하고 들여다보니까
ก็พบว่ามีลูกเป็ดหลายตัวตกลงไปในท่อ
새끼 오리들이 빠져있는 거예요. 그래서 이제 하수구 철망을 열고
จากนั้น พวกเขาจึงยก ฝาท่อนั้นขึ้น และช่วยลูกเป็ดทุกตัวออกมา
새끼들을 끄집어내주니까
หลัง จากเหตุการณ์ดังกล่าว
그제서 이제 어미가 행복해하면서
แม่เป็ดก็ดูมีความสุขมาก
물가로 데려가는
และเดินนำลูกๆไป ยังริมน้ำ
광경을 보게 됐습니다.
เมื่อ ผมเห็นแม่เป็ดอก
어미 보니까
สั่นขวัญหายไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร
새끼 오리들이 잡아낼까 싶어서
ทั้งกังวลใจว่าอาจเกิด
어찌할 바를 모르고
อะไรขึ้นกับ
헤매는 그 장면들을 보니까
ลูก พอได้เห็นเช่นนั้นก็ทำให้ผม
하나님
นึกถึงพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์ผู้ทรง
잃어버리지 않고 다
สถิตอยู่ท่ามกลางเราบนโลก
영원한 천국의 우리로
นี้
데려가기 위해서
เพื่อนำเราทั้งหลายกลับไปยังบ้านเกิดเมืองสวรรค์โดยไม่ให้ตกหล่นแม้แต่คนเดียว
이 땅에 계신 어머니 모습이 잠시 거기서 오버랩이 됐습니다.